ค่ะสุดท้ายนะคะก็เป็นเรื่องของคดีโฮปเวลค่ะพี่โสก็ เรียกว่าปิดฉาก 33 ปีโฮปเวลนะคะก็ เป็นอภิมหาโครงการด้านคมนาคมซึ่งวันนี้เนี่ยล่าสุดนะคะทาง คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาสนะคะก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปนะก็โพสต์ Facebook เลยนะคะถึง คำพิพากษาของศาลปกครองกลางนะคะที่ ให้มีการตัดสินนะคะว่า เพิกถอนคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการที่ให้กระทรวงคมนาคมแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยชดใช้ค่าเสียหายแก่บริษัทโฮปเวลประเทศไทยจำกัด เนื่องจากว่าการใช้สิทธิ์เรียกร้องของบริษัทดังกล่าวนั้นขาดอายุความตามกฎหมายค่ะพี่โส ก็ จบมหากาพย์33 ปี
โอ้โห คือเรื่องนี้นะ ผมยังจำได้แต่กอร์ดอนวูมาเมืองไทยนะลูกชายก็ยังเป็น วัยรุ่นอายุเท่าไหร่ยังไม่เรียนมหาวิทยาลัยเลยนะ
นะคะ
ลูกชายเขานะ ลูกชายเขาเนี่ยตอนหลังลูกชายเขาไปเรียน
ป่านนี้ก็ 50-60แล้วสิ ค่ะ พี่โสสัญญาณหลุดไปนะคะงั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่า คดีโฮปเวลเนี่ยคือ เป็นโครงการด้านคมนาคมขนาดใหญ่นะซึ่ง ก็ย้อนไปตั้งแต่สมัยนู่นเลยนะคะสมัยพลเอกชาติชายชุนหวันนะคะตอนนั้นเนี่ย โครงการนี้เนี่ยให้มีการสร้างรถไฟยกระดับ เป็นโครงการก่อสร้างถนนทางรถไฟและรถไฟฟ้ายกระดับบนพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะใช้เงินลงทุนไม่ต่ำกว่า 80,000 ล้านบาทนะพี่โสอันนี้นงย้อนไปตอนต้นให้ฟังว่าสมัยพลเอกชาติชายนะพี่โสค่ะ
อันนี้ ใช่ทีนี้กอร์ดอนวูเนี่ยมาเมืองไทยตอนนั้นน่ะที่มีเรื่องเวลาขึ้นมาตอนนั้นลูกชายเขา
ค่ะ
ยังน่าจะอยู่ high school อยู่นะ
ค่ะ
ตอนหลังไปเรียนที่ Princeton Engineering นะ
ค่ะ
เหมือนกับพ่อกอร์ดอนวูจบ Engineering จาก Princeton เหมือนกัน ตอนนี้ลูกชายกอร์ดอนวูน่าจะ40กว่าน่าจะ40เกือบจะ50แล้วมั้ง กอร์ดอนวูไม่รู้ที่แน่ใจมีชีวิตอยู่หรือเปล่าตอนนั้นก็อยู่วัยกลางคนอาจจะแก่มากแล้วนะ
ค่ะ
33ปีบวกกับ15ปีก็น่าจะเป็นโอ้โห ลูกชายเกือบจะ50ปีแล้วสิ
33 ใช่
ใช่ไหม ตอนนี้มาตอนนั้นยังไม่เรียนมหาวิทยาลัยเลยคิดดูว่าคดีเนี่ยตอนนี้ลูกชายก็เป็นมา CEO
อืม 50กว่าแล้ว
ของบริษัทเขา
ค่ะ
ลูกชายก็มาเป็น CEO ของบริษัทเขา หลังจากที่เขาได้สร้างเมืองไทยไม่เสร็จนะเขาไปสร้างมอเตอร์เวย์นี่แหละไอ้สร้างก็สร้างอันเนี้ยโฮเวลเนี่ยไอ้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย จากฮ่องกงไปกวางตุ้ง นะ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งฉิวทั้งรถไฟรถไฟรถยนต์ รถไฟสารพัดอย่างมีหมดอะทั้งลอยฟ้าทั้งบนดิน
อืม
สร้างจนเสร็จจากฮ่องกงไปกวางตุ้งแต่เมืองไทยเนี่ยมีแต่เสาโดเด
<chuckles>
ซึ่งถูกยกเลิกสมัยกำนันสุเทพนะ ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีคมนาคมอยู่
ค่ะ
อ้างว่าเป็นความรักชาติเกียรติภูมิของชาติที่ยกเลิกสัญญาโดยที่ทิ้ง เสาแบบสโตนเฮนจ์แบบในสกอตแลนด์ที่ยาวสุดในโลก
อืม ค่ะ
นะเป็นสร้างความอัปยศที่เรา คือแทนที่ให้เขาสร้างให้เสร็จแล้วค่อยหักคอเขาเปล่า เราหักคอเขาตอนนี้เราก็ต้องหาเงินมาเสียค่าทุบ
หยุด
ไอ้ท่อไอ้โครงสร้างมหึมานี่ไว้เนี่ย
อืม เสาเนี่ย ค่ะ
อยู่บนจันทร์ก็มองเห็นเหมือนกับกำแพงเมืองจีนมั้ง
<chuckles>
นะ
อนุสาวรีย์ค่าโง่ไงที่เขาเรียกกันนะพี่โส
ใช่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 
เออ แต่ท้ายสุดคือเราไม่ต้องจ่ายใช่ไหม
มันไม่โง่แบบ มันไม่โง่อย่างเดียวคือมีหลายคนรวยไปแล้วด้วยไง
อา เอออ๋อ
แล้วตายไปด้วยก็มี
อ๋อ
ใช่ไหม รวยไปแล้วตายไปแล้วด้วย
อืม ค่ะ
นะ
เนี่ย
เนี่ย เป็นสิ่งที่ถ้าสร้างเสร็จไปแล้วป่านนี้เราวิ่งฉุยไม่จำเป็นต้องมี Airport Link หรอกอันนี้ก็มีแล้ว
อืมแต่มันไม่เสร็จไง
แต่ของเรามันนี่ไง เพราะว่าหนึ่ง กอร์ดอนวูถึงไปพูดทุกแห่งว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าไปทำธุรกิจในเมืองไทย
<chuckles>
มันโกงแล้วมันเรียกร้องไม่สิ้นสุดนะ
อืม
เวลาไปพูดตามสมาคมต่างๆเนี่ย
อืม
กอร์ดอนจะพูดเรื่องนี้ตอนสมัยที่ยังทำธุรกิจอยู่นะ
อืมค่ะ
แล้วฝากถึงลูกถึงหลานเนี่ยบอกว่าอย่ามาทำธุรกิจเมืองไทยเด็ดขาด มันโกงแล้วมันเรียกร้องไม่หยุด
อืม
มันทุบอยู่เรื่อยละมันทุบอยู่เรื่อยละ
ค่ะ
นะทุบไม่หยุด ถ้าเปลี่ยนหน้าคนทุบมาอีกนะก็เปลี่ยนเอาทุบอีก นะไม่จบไม่สิ้น
ค่ะ อืม
กอร์ดอนวูนี่ร้องแล้วร้องอีก
โอ้โฮ
ทีนี้สุดท้าย
ก็
เมืองไทยก็ชนะคดีไป
ค่ะ
กอร์ดอนวูก็ ไม่แน่ใจมีชีวิตอยู่เปล่านะแต่ลูกคงจะรู้ดีว่า มันเป็นความขมขื่นแค่ไหน ที่ต้องไปเชิญกับนักขี้โกงจากเมืองไทยอ่ะ
ค่ะ
นะ
เนาะ ก็ตอนนั้นที่หยุดโครงการไปคือเริ่มสมัยพลเอกชาติชายใช่ไหมคะแต่ว่าความคืบหน้าโครงการนี่คือแทบไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยนะแล้วมาจนสิ้นสุดสมัยรัฐบาลของคุณลุงชวนสมัยที่2นะตอนนั้นคือก่อสร้าง
ใช่ โอ้
เป็นเวลา7ปีละแต่ว่ามีความคืบหน้าเพียง 13.7% พี่โสไอ้ 13.7% ก็ไอ้เสาที่พี่โสบอก Stonehenge เนี่ยแหละ <chuckles> เป็น
ก็มันโกงหลายรุ่นไงมันโกงหลายรุ่นไง
13% ที่เห็น อืม
ก็ตบแล้วตบอีกตบแล้วตบอีกตบแล้วตบอีกไง
ค่ะ
กอร์ดอนวูไม่ใช่หมูจะมาร้องโอ้โอ้ได้อย่างเดียวได้ไง
ค่ะ อ๋อ
มันจ่ายไม่ไหวอ่ะ
ใช่
ฟังเบื้องหน้าเบื้องหลังเขาแล้วน่าสงสารเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่รู้นะ คือพรรคพวกที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขารู้ว่ากอร์ดอนวูมันโดนทุบยังไงบ้างจน
อืม
โอ้โดนจนแต่ว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ไหวเว้ยมันโกงกันขนาดนี้นะ
จน อืม อืมเขาก็หยุดสร้างเลยใช่ไหม
เราทำธุรกิจประเทศนี้ไม่ได้
ก็เลยหยุดสร้างเลยดีกว่า
ก็โดนยกเลิกสัญญาไง
อ๋อ ค่ะ
ยกเลิกสัญญาไง
อืม
อ้างเกียรติภูมิของประเทศนี่ไง
ค่ะ
เนี่ย
โฮปเวลก็เลยฟ้องเนอะตอนนั้นคือฟ้องเรียกค่าเสียหายในการยกเลิกสัญญา เป็นค่าใช้จ่ายจากการเข้ามาลงทุนเนี่ยฟ้องเรียกเงิน 56,000 ล้าน ส่วนการรถไฟก็เรียกร้องค่าเสียโอกาสในการใช้ประโยชน์จากโครงการโอ้โห200,000
อืม
ล้านนะแล้วก็เรื่องก็ดำเนินต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
<laughs> ปีแล้วปีเล่านะจนมาจบ
คือมหากาพย์เรื่องการโกงเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องการต่อสู้คดีมหากาพย์เรื่องการโกงเนี่ยโอ้มันสุดยอดจริงๆเราถือว่าคนเรานี่มันโกงที่โกงจริงๆ
อืม โกงได้โกงดีใช่ไหม
นะ โอ้โหในโกงจริงมันคอร์รัปชันมันเป็นอยู่ในฝังในสายเลือด ของนักการเมืองไทยจริงๆ
ค่ะ
โกงมันไม่สิ้นสุดอะตบแล้วตบอีกอะ
อืมอืมเปลี่ยนยุคก็มาอีกงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เปลี่ยนรัฐมนตรีก็เอามาอีกเอามาอีกแล้วเว้ยเปลี่ยนการเปลี่ยนรัฐบาลก็มาอีกแล้วเว้ย
อ๋อ เอามาอีกไปอีก อืม
เรียกเจรจาใหม่อีกแล้วเว้ยนะ
ค่ะ
ตั้งเงื่อนไขมาอีกแล้ว เราถึงมีรถไฟฟ้าที่จีนจะสร้างให้ไม่มีตรงเรามีแค่3 กิโลเนี่ยที่ว่าสมัยลุงตู่ตอนนี้นะ
3 กิโล อ่า
9 ปียังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเห็นไหม
9 ปี3กิโล
ยังมีอะไรคืบหน้าเลยไหม
อืม ใช่แล้วนี่ก็เปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วด้วย
ฮะ
นะเออ
เออ รถไฟไปเชียงรายของผมเนี่ยจากเด่นชัยเชียงรายบอกได้ข่าวเพียงแค่ไม่ถึง5%เลย น่าภูมิใจมากเลย
อืม เนาะ
มันเขาบอกจะสร้างในปี2576 หรือ 78นะผมจะอยู่ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ที่ดูสิ
<laughs>
อีก 10 ปี
อีก 10ปี
เออดูสิ
โอ้ยยัง
นะจะได้ทันขึ้นไหม
ได้แหละได้แหละได้ทันขึ้นค่ะ
ฮะ <laughs> จะก้าวขึ้นรถไฟได้หรือเปล่าในตอนนั้น ฮะต้องมีคนหามขึ้นไปไหม
<laughs> ยังเดินไหว <laughs> ถ้ามันได้สร้างอ่ะพี่โสได้ทันขึ้นแต่มันจะไม่ได้สร้างไงสิ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
มันจะมีให้พวกขี้โกงเยอะไงนี่ไงวะเนี่ยฤทธิ์การโกงอะไรเนี่ย
แบบกอร์ดอนวูเงี้ย อืม
เออใช่
ค่ะ ค่ะพี่โสโอเควันนี้เราก็คงได้จบที่เรื่องนี้นะคะที่
ครับ
Hopewell นะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่กับรายการ
อ่า
NewsHour นะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่โสและนงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ